สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามากางเต็นท์อีกแล้วนะคะ กางเต็นท์หน้าฝนกันจ้า ตื่นเต้นอะ ตอนนี้อยู่ที่ใจใสไร่ริมน้ำนะคะ ตอนนี้กำลังหาจุดที่เราโอเคที่สุดนะ เป็นริมน้ำเลยนะคะ หุยลานแบบสวยมากเลยอะ เราก็เลยจะเลือกมุมนี้นะ ริมน้ำอย่างนี้เลย เดี๋ยวพี่นัทลงของนะคะ ขอบคุณค่ะพี่
ระหว่างนี้นะคะ นั่งรอน้ำหวานเนาะเราก็ต้องดื่มเครื่องดื่มเย็นๆนิดนึง เพื่อรอเขานะคะ วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แต่ว่าฝนโปรยปลายนิดนึง นี่
ไปเล่นน้ำกัน
เออ
จะไม่เล่นเหรอ
ไม่อยากเปียก
เย็นเย็น
ก็รู้อยู่แต่ยังไม่อยากเปียก
ตอนนี้น้ำเยอะแล้ว
<laughs>
ชอบมากร้านนี้แบบมีครบหมดเลยอ่ะ มีน้ำมีความเขียว เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำดีกว่า ตอนนี้ไม่มีแดด
อากาศอึมครึมนิดนึง
อืม
แต่ว่าฝนไม่ได้ตกแบบหนักมัน
ไม่ได้ตกแรง ตกโปรยๆให้ตื่นเต้นเล่น
ตก โปรยปลายให้เราแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราก็พร้อมแล้วแหละ รับมือได้ วันเนี้ย
ใช่เราเก่งแล้ว <laughs> เดี๋ยวก่อนเล่นน้ำนะคะ มันเป็นกฎของที่นี่เลยคือต้องใส่ชูชีพนะ เพราะว่าน้ำอ่ะไหลแรง น้ำมาจากเขื่อนเลยนะทุกคน ชูชีพไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ฟรี ดีมาก แล้วชูชีพดูดิ ใหม่สดเอี่ยมเลย คือร้านเพิ่งเปิด น่าจะไม่ถึงปีเลยมั้งคะ เป็นร้านใหม่นะคะที่เนี้ย ไม่เก่าเลยนะจ๊ะ ใหม่เอี่ยม
ใช่ มันต้องน้ำแรง
ใช่
เพราะเมื่อกี้เขาล่องเรือล่องเรือยางกันเนาะ มันก็มีคนที่เขาไม่ได้อยู่บนเรือยาง มันก็พาเขาไปเลยจ้ะ
ไม่ได้เหรอ
ฉันก็ไม่อยากเปียกไง ใจฉันก็อยาก
เปียกดีเย็น
ไปจ้ะ
ลานจะมีทั้งหมดประมาณ สามถึงสี่ step นะคะ ตรงนี้คือจะเป็น step ที่อยู่ติดริมน้ำนะทุกคน
ล่างสุดล่างสุด
ใช่ ก็คือล่างสุดเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็น step ตรงนี้ ตรงนี้ step เดียวกัน แต่ว่ามีเป็นโซนหินกับโซนหญ้า
โซนหินและโซนหญ้า
ใช่ แล้วก็ step ที่สองที่สามขึ้นไปนะคะ
ที่
อ่ะ แล้วทีนี้ความกว้างของลานก็เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยแหละ ที่ขี่รถเข้ามานะคะ เราจะอยู่ริม ถ้ามองจากหันหน้าเข้าหาน้ำก็คือเราอยู่ขวา แล้วก็ห้องน้ำจะมีแค่จุดเดียวคือซ้ายสุดตรงนู้นข้างบนนู้นนะคะ
สายสุดเลยใช่
แต่ว่าเห็นเขากำลังก่อสร้างตรงนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นห้องน้ำเพิ่มหรือเปล่า
ใช่
อันนี้ไม่รู้ แต่ว่าถ้าปัจจุบันก็คือต้องจะไปเข้าห้องน้ำก็คือต้องเดินไปตรงนู้นนะคะ โอเค แล้วก็จะมีบริการขายน้ำแข็งนะ ให้ตักเองนะคะ แล้วก็สแกนจ่าย อันนี้เป็นความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ
<laughs>
ก็คือมาตักได้เลย
คุณต้องมีจริยธรรมในตัว
ใช่มีจริยธรรมและคุณธรรมนะคะ มาตักแล้วก็สแกนจ่ายนะคะ เขามีถุงไว้ให้ หรือเอากระติกตัวเองมาก็ได้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่เอากระติกแบบใหญ่อย่างนี้มาตักเนาะ
<laughs>
แล้วก็
อ๋อมีร้าน
จริงๆมีร้าน น่าจะเป็นร้านที่อยู่ใกล้ๆกับร้าน ก็มีมาแปะไว้ให้ชื่อร้านแซ่บร้อยเกิน ก็จะเป็นแบบ
ส้ม
อาหารตามสั่งส้มตำอะไรอย่างนี้ก็มีเบอร์นี่ไง เขาทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ
อ่าให้ดู
ก็
อ่ะ
ใครที่ไม่ได้ถนัดทำกับข้าวเนาะ
อ่ะ เช่นอย่างเรา
อย่างเราก็คือ สามารถโทรสั่งได้เลยแต่เราอะแวะไปตลาดมาเมื่อกี้
ต้องซื้ออย่างเดียวใช่
ได้กับข้าวมาเต็มแล้วค่ะ
อืม
นี่โซนนี้มันก็จะมีแบบเป็นโซนแบบว่าเหมือนแบบอะไรนะ เหมือนค่ายลูกเสือ
ลูกเสือเออ รอบกองไฟ
รอบกองไฟอะไรอย่างนี
ใดๆ ว่าไป
้ อันนี้คือเต็นท์เรานะคะ
อืม
จริงๆเท่าที่ดูอ่ะ มันแคมป์คาร์ก็มาได้นะ
มาได้มีจุดจอดฮะ
ใช่
เขาจะกั้นอยู่
ลานก็ไม่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มาก
อืมข้างบนมี
แต่ก็ไม่ได้เล็กนะคะ
มีชิงช้าด้วยตรงนู้น
มีชิงช้าเดี๋ยวไปนั่งเล่นกัน
<laughs> พาหมูไปตกน้ำ
ไหนโชว์โชว์พลังสิโชว์พลังหน่อยสิโอ้โห
ดึงทวนน้ำเลยนะเนี่ย
โอ้น้ำแรงอยู่นะ
เดี๋ยวถ้าพี่หวานเล่นน้ำจะเข้าเลยแหละ <laughs>
น้องบอกโอ้ทำไมน้ำมันเข้ามาในเรือเราอุ้ยน้องเก่งมาก
กับน้องข้างๆเต็นท์นะคะน้ำข้างๆเต็นท์มันไม่ใช่เรือ
น้ำเข้ามาครึ่งเรือ
มันเป็นเหมือนบอร์ดปะ
ก็นั่นแหละน้ำเข้ามาครึ่งหนึ่งเหรอ
คุณเขาเล่นกับน้องข้างๆเต็นท์นะฮะ
เป็นทริปแรกที่เรามีแอร์แล้วนะคะทุกคน มีแอร์เคลื่อนที่ส่วนตัวแล้วครับ test สิเป็นยังไง หลังจากเล่นน้ำเพลียแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หิวแล้วค่ะ และนี่คืออาหารจากตลาดที่เราไปซื้อมานะคะ มาเปิดกันเลยค่ะ
ปลาทอด หอยแมลงภู่ ยำปลาดุกฟู ไส้ย่าง
หรูมาก
<chuckles>
น่ากินหิวแล้ว ไปลุยกัน ผักอร่อยอยู่ ทุกคน ตั้งแต่มีแอร์คือแบบนอนฉ่ำมากเลยอ่ะ แบบไม่กลัวอะไรแล้วอ่ะ ไม่ต้องกลัวร้อนแล้วนะคะ แอร์เย็นฉ่ำมากของ ที ซี แอล นะคะ แอร์เคลื่อนที่ เก้าพัน บี ที ยู นะคะ โหยโลดอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้านี้เนาะ เช้าวันใหม่ ตอนนี้เก้าโมงสิบห้า เราก็ตื่นแล้วก็ เราตื่นประมาณเกือบเกือบแปดโมงเนาะ แล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าอะไรเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ก็กำลังจะมาทำอาหารมื้อเช้ากัน เมื่อวานตอนบ่ายเนาะที่ว่าอะไรนะ น้ำมันปล่อยโดนปล่อยจากเขื่อนใช่ไหม เช้านี้ก็ไม่มีแล้ว เขาปิดแล้ว ก็น้ำแห้งเหมือนเดิม เดี๋ยวช่วงบ่ายก็คงจะน้ำขึ้นมาอีก ระบบอัตโนมือ <laughs>
เดี๋ยวเราจะนอนนี่อีกคืนหนึ่งนะคะ ตัดสินใจแล้ว แล้วก็เดี๋ยวออกไปหากิจกรรมทำ ไปหาที่เที่ยวเนาะ แล้วค่อยกลับมาตอนแบบบ่ายๆอะไรเงี้ย ต่อไปนี้การกางเต็นท์ไม่ได้น่ากลัวสำหรับเราแล้ว เพราะว่าเรามีแอร์แล้ว สามารถไปได้ทุกหน้าแล้ว ไม่ต้องรอหน้าหนาวนะคะ นอนแบบหนาวเย็นฟินมากเมื่อคืน ยังไงเดี๋ยวถ้าเราไป ไปที่ไหนยังไงเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะจ๊ะ กับวิวแบบนี้ วิวดีมาก เดี๋ยวจะพาไปรีวิวลานนะคะ แล้วก็จะพาไปรีวิวห้องน้ำด้วยจ้ะ นี่เราเดินมาจากเต็นท์เรานะคะ ฝั่งริมฝั่งนู้นนะ แล้วก็จะไปเดินเข้าห้องน้ำก็ต้องมาฝั่งนี้ ฝั่งทางเข้านะคะ นี่บรรยากาศหญ้าเขียวชอุ่ม นี่ทางเข้าอยู่นี่ใช่ไหม ปึ๊บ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  นี่ อันนี้คือทางขึ้นไปที่ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะมีแค่โซนเดียวคือโซนตรงนี้เท่านั้น ทางขึ้นก็ประมาณนี้ ตอนกลางคืนน่ะ ไฟไม่ค่อยสว่างนะคะ ถ้าให้แนะนำก็คือพกไฟฉายมาด้วยนะทุกคน เพราะตรงนี้มันค่อนข้างมืดแล้วเรามองไม่เห็นทางขึ้นไงหลังจากริมน้ำใช่ไหม แล้วก็นี่จะเป็นอีก step หนึ่ง step ที่สองละกัน step แรกคือล่างสุด step ที่สอง ก็จะมีโซนกางเต็นท์ได้นะคะ แต่ไม่ค่อยกว้างอ่ะ อืม อ่ะ ขึ้นไป เป็น step ที่สาม <coughs> ตรงนี้จะเป็นโซนกางเต็นท์นะคะ step ที่สาม เป็นลานหญ้านี่ตรงนี้โซนที่สาม ซึ่งจริงๆอ่ะมันจะมีทางทางถนนทางเข้าออกฝั่งนู้นเหมือนกันนะคะ ก็จอดตรงนี้ได้แล้วก็ drop drop ของได้ตรงนี้ อันนี้คือ step ที่สามจะเป็นชั้นเดียวกับห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำมีอ่างล้างหน้าสี่ สี่อัน สี่ชุด แล้วก็ อันนี้ฝั่งห้องน้ำหญิงนะคะ เป็นห้องสุขาสามห้อง นี่ สะอาดสะอ้านดี แล้วก็ห้องอาบน้ำอีกสาม ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ นี่ สะอาดสะอ้านดีเลย น้ำแรงไหม โอเค ใช้ได้ แล้วก็ มี ไฟฟ้า ให้ใช้นะคะ ให้ทุกคนนำปลั๊กพ่วงมาเองด้วยนะจ๊ะ สักประมาณ สิบถึง สิบถึงยี่สิบเมตรอะน่าจะเนี่ย ต่อไปที่เต็นท์ตัวเองได้ มาร้านนี้หวานประทับใจมากเลยนะทุกคน เพราะว่า หนึ่งทำเลดี ก็คือ เนี่ยเห็นไหม ลานร่มรื่นมาก มีต้นไม้ใหญ่นะคะ ไม่ต้องแบบว่ายืนกางเต็นท์แบบกลางแดดอย่างเงี้ย มีร่มไม้ร่มเงาให้นะคะ แล้วก็โซนที่เป็นพื้นสีเขียวก็มี อ่า โซนที่เป็นริมน้ำ ก็ work มากนะคะ แล้วก็เจ้าของลานอ่ะมาบริการดีมาก เดินมาคุยมาแบบมามาช่วยเรากางเต็นท์ด้วยเมื่อวานเนี้ย เออ แล้วก็พี่ๆที่เป็นอ่าเจ้าหน้าที่อะไรอย่างเงี้ย ก็มาบริการดีเป็นยังไงบ้างคะ มีมดมียุงไหมอะไรเงี้ย ก็มาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง ประทับใจมาก ถ้ามีโอกาสจะมาซ้ำอีกแน่นอนนะคะ ดูดิ วิวหน้าเต็นท์เรา ชอบอ่ะ ฟิน ตอนนี้เราออกมาจากลานกางเต็นท์นะคะ มาที่เขื่อนแก่งกระจานนะคะ ตรงนี้เป็นวิวแบบจุดชมวิวเนาะสันเขื่อนสวยมากเลยอะนี่นี่นี่มุมฝั่งซ้ายนะคะ
สันเขื่อน
ฝั่งซ้ายก็จะเป็นวิวภูเขาสลับทับซ้อนนะคะ แล้วก็มีบึงบัวตรงนั้นน่ะ สวยอ่ะ วิวทางขวาสวยมาก
อืมภูเขาสวยนะ
เนาะ ว้าว
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
จะบอกว่าลมเย็นมากจ้า
ลมดีมากตอนเที่ยงตรง
แต่ว่าอากาศก็ดีมากเช่นกันจ้า ร้อนจ้า
ลมเย็นมากค่ะ คือแบบภูเขาสวยมาก ตรงนั้นน่ะ
เออเขาสวยจริง
เออ น่าจะเป็นน้ำตรงนี้ป้าที่มันไหลไปที่หน้าหน้าเต็นท์เรา
ใช่ เขาก็ทยอย
วิวดีมากทุกคน ดูดิ ภูเขาสวยอะคือคือในกล้อง
มันซับซ้อนซับซ้อนซับซ้อน
ใช่ ในกล้องมันเห็นไม่ไม่ไม่ได้ชัดเหมือนตาที่เราเห็นตรงเนี้ย ตอนนี้เราก็ออกมาจากลานแล้วนะคะทุกคนกลับบ้านกันแล้วค่ะ โหเต็มอิ่มมากสามวันสองคืนสนุกมากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะมาสรุปทริปแล้วกันเนาะแล้วก็สรุปลานแล้วกันว่าเป็นยังไงนะคะว่าเอ่อค่าใช้จงค่าใช้จ่ายหรือว่าเอ่อรายละเอียดของการมาที่ลานเนี้ยอ่าเป็นยังไงนะคะ ค่าบริการการกางเต็นท์นะคะทุกคนก็คือผู้ใหญ่เขาจะคิดคนละสองร้อยต่อคืนนะคะแล้วก็เด็กอายุ สิบถึงสิบสาม ปีเนี่ยคิดคนละร้อยถ้าใครพกแอร์เคลื่อนที่นะคะมาก็จะคิดเพิ่มตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อคืนนะคะ มีไฟฟ้าให้บริการนะคะทุกคนก็นำปลั๊กพ่วงมาเองแล้วกันเนาะแนะนำให้ประมาณสักสิบห้าเมตรยี่สิบเมตรนะคะถ้าเกิดใครริมน้ำนะสามารถเล่นน้ำได้นะเขาก็จะมีกฎว่าให้เล่นตอนหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะคะแล้วก็มีชูชีพให้บริการฟรีเลยจ้ะส่วนร้านอาหารตรงลานเลยอ่ะจะไม่มีร้านอาหารนะคะทุกคนอินเทอร์เน็ตนะคะอย่างหวานใช้ True พี่นัทใช้ ดี แท็ก เนี่ยก็ เอ่อสมมติว่าขีดมันเต็มสี่ขีดเนาะมันจะมีประมาณขีดสองขีดเนาะแล้วแต่ช่วงนะคะแต่ถามว่าเล่นอินเทอร์เน็ตได้ไหมก็ก็พอเล่นได้นะทุกคนก็ดูเน็ตฟง Netflix ดูหนังได้อยู่นะคะฟังเพลงได้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีกับข้อเสนอแนะของ อ่าสำหรับความรู้สึกของเราสองคนแล้วกันนะคะข้อดีก็คือลานสวยนะคะแล้วก็ร่มรื่นหวานชอบมากคือมีต้นไม้ใหญ่นะคะเวลากางเต็นท์หรือว่าเก็บเต็นท์อย่างเงี้ยก็คือมันไม่ได้แดดมากก็จะมีแบบต้นไม้ที่ช่วย support ให้เราแบบไม่ต้องร้อนแบบกลางแจ้งขนาดนั้นนะคะก็เออถือว่า ช่วยให้เราไม่เหนื่อยมากนะคะแล้วก็ชอบตรงที่มันมีน้ำติดริมน้ำน้ำไหลนะคะเจ้าของลานหรือพนักงานพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะคือให้บริการดีมากใจดีนะคะแบบ friendly อะไรอย่างเงี้ยค่ะมามาให้การช่วยเหลือดีมากๆเลย ส่วนข้อเสนอแนะเนาะสำหรับเราก็ข้อเสนอแนะของเราก็มีเนี่ยค่ะ ห้องน้ำมีจุดเดียวก็คือมีแค่ฝั่งเดียว ฝั่งเดียวมันทำให้เรา <laughs> ต้องเดินไกลนะคะ เดินขึ้นก็คือต้องเดินขึ้นแบบ
เดินไกลไม่ว่าเดินขึ้นเนี่ยแหละ
เดินขึ้นเหมือนขึ้นเนินอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เข้าใจได้ เพราะว่ามันเป็น step นะคะ เออ แต่เรารู้สึกว่าถ้ามีห้องน้ำอีกสักฝั่งหนึ่งอะ แต่อาจจะเป็นห้องน้ำที่จำนวนน้อยลงก็ได้ เป็นห้องรวมก็ได้ ห้องอาบน้ำหนึ่งห้อง ห้องห้องน้ำรวมหนึ่งห้องเนี่ย เอาไว้ให้แบบว่าไม่ต้องเดินไกลเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะสะดวกกว่านี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งคือตอนเวลากลางคืนน่ะ ไฟน้อยไปหน่อยเนาะ
อืม ไม่ค่อยสว่าง
ไฟที่ลานน้อยไปหน่อยมันมืดมากเลยอะ คือถ้าเกิดไม่พกไฟฉายไปด้วยก็คือแบบ เออ มืดจริงมืดมากก็คือไฟไฟไม่เยอะนะคะ ถ้าเกิดถ้าเพิ่มไฟให้ได้มากกว่านี้มันก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยมากกว่านี้นิดนึงเนาะ
เพราะว่าเมื่อคืนน่ะไอ้พี่ข้างๆเต็นท์เขากลับหมดแล้วเนาะ
เขากลับไปแล้ว กลายเป็นเราอยู่สุดท้ายเลย
คือ เออคืนแรกอะเรามีเพื่อนไง เราไม่ใช่คนสุดท้ายไง
เออ มันไม่ได้มืดมาก
เออ มันก็รู้สึกไม่นี่เท่าไหร่ แต่เมื่อคืนคือแบบเขากลับกันไปหมด
อื ม
เหลือเราอยู่คนเดียวโดโดเดเดหันไปอีกทางก็มืดตึ๊บ
มืดใช่
เราก็รู้สึกแบบ
รู้สึก
เอออันนี้นิดนึงเออ
เฟ้งฟ้างอยู่นะ <laughs>
แต่ก็โอเคไม่มีอะไรฮะก็เรียบร้อยดี
แต่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ เรียบร้อยดีแต่เพียงแต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่ามีไฟตามจุดเนาะให้เยอะขึ้นนิดนึงกว่านี้ค่ะ
หรือว่าจะติดโซลาร์เซลล์ตาม
เออติดโซลาร์เซลล์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ตามต้นไม้ใหญ่ก็ได้ให้มันไอ้นี่หน่อย
ใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้เป็นข้อแนะนำนะ ถ้าเกิดมีไฟมากกว่านี้นิดนึงแล้วก็มันจะรู้สึกว่าเรา safe ไงเออก็จะ perfect เลยแหละสำหรับร้านนี้นะคะ มีอะไรอีกอ่ะ
ไม่รู้แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคดี ดีแหละ
ใช่
ดี
โดยรวมถือว่าเราประทับใจมากเลยนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะมาซ้ำแน่นอน ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมอ่าให้กำลังใจพวกเราด้วยนะ ฝากกด subscribe กดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะทุกคน ก็ถ้ามีอะไรแนะนำหรือว่าถ้าผิดผิดพลาดประการใดยังไง พวกเราก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับทริปนี้ ไปแล้ว
อืม
บ๊ายบา
ลาไปก่อนจ้า
ย ลาไปก่อนจ้าทริปหน้าจะไปไหน ติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายแบบไม่มองกล้อง
<laughs> ไม่ต้องมองขับรถไปจ้า